เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องแนวทางการสร้างความได้เปรียบของผู้ประกอบการ โดยเน้นไปที่การเป็นผู้นำด้านต้นทุน ทั้งในเรื่องของต้นทุนการผลิต และก็ต้นทุนการดำเนินงาน ซึ่งก็จะส่งผลต่อความได้เปรียบทางด้านราคา และความได้เปรียบทางด้านการทำกำไรในที่สุด เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนของการสร้างกลยุทธ์ความเป็นผู้นำด้านต้นทุน เพื่อให้สามารถวิเคราะห์ผลการดำเนินงานในด้านของการผลิต การตลาด และก็การบริการ โดยเน้นหาแนวทางการปรับกลยุทธ์ ให้เหมาะสมเพื่อปรับจุดที่ก่อให้เกิดความสูญเสียในธุรกิจ และก็แก้ไขได้อย่างทันท่วงที